ตกอ่ะมึง โอ้ยอย่าหลุด <laughs> เติมกากพูดดิ
อ่ะกูหลุดไอ้เหี้ย เสือกากไอ้เหี้ยโอ้โห
<laughs> ไอ้วุฒิอัดคลิปป่ะ
<laughs>
วุฒิ
เซิร์ฟกากบวกหนึ่งครับฮัลโหล
มีทั้งเมฆมีทั้งองค์ เวียนเวียนไอ้วุฒิไอ้วุฒิ
โอ้เพื่อนเขาอัดคลิปอยู่มึงก็อย่าไปกวนดีอะไรวะไปห้องอื่นบ้างห้องนี้มัน ไม่ไม่ไม่
อะไร
perfect ว่ะไปเพนบอลปะ
เป็นบอลโหแม่มันยังไงอะเอาเอาเอาได้ เอาได้
เออเออ
ย้ายไปนู่นเซิร์ฟแบบบีบีซิตี้ย้ายไปหมดอะ เคเคยูแม่งไปทุกเซิร์ฟบอกให้ นี่เอาไปนี่อะไรอะต่อไปรักวิวได้รักวิวเราไปรักวิวข้างบนเป็นบอล
เอ้ยเพนบอลมาครับ อุ้ยยิงไอ้สัตว์ ยิงยิงไม่ได้
เป็นบอลเป็นไงวะพี่เป็นบอลนะหรือเป็นบอลเป็นบอลธรรมดา
เป็นบอลเป็นไงไม่รู้เหี้ยมีคนกำลังมายิงกู
เป็นบอล ไอ้วุฒิ
ไม่
เฮ้ยกูยิงไม่ออกว่ะ
เฮ้ยล้างล้างให้หมด เนี่ยกูยิงไปไม่ออก
แต่ว่าเพื่อเพื่อเพื่อโปรยิงแม่งเลย
ฮะ
เพื่อโปรยิงแม่ง
มึงหลอนมาดิไอ้เหี้ย
เราต้องเข้าโปรเว้ย
ดังเลยนะ
อ๋อพี่เราอยู่ตัวบล็อก